ร้านอาหารนี้แปลกมาก มีอาหารมาตรฐานมิชลินมากมายวางอยู่บนโต๊ะ มิชลินสเต็ก มิชลินบาร์บีคิว แม้แต่ของหวานก็ยังเป็นเชอรี่ นอกจากนี้ นอกจากนี้ยังมีอวัยวะภายในมีเลือด มีรสชาติแปลกๆด้วย กลุ่มนักทานสุดหรู นั่งที่โต๊ะรับประทานอาหารและการกินดี ศาสตราจารย์หนวดขาว หญิงสูงศักดิ์ผู้สง่างาม ทุกคนมีฐานะสูงส่ง พวกเขาทั้งหมดมีฝุ่นอยู่ เหมือนเพิ่งออกมาจากไซต์ก่อสร้าง แต่ไม่มีใครสนใจ ทุกคนโฟกัสแต่เรื่องกิน เบื้องหลังไดเนอร์กอบริกรเพิ่มจานเรื่อยๆ นอกจากวงออเคสตราเล่นดนตรีแล้ว อาหารแต่ละจานวางอยู่บนโต๊ะ ตอนแรกมันเป็นแค่สเต็ก แล้วมีอวัยวะสับด้วย แต่ลูกค้าก็ยังไม่สนใจ ยังกินเยอะอยู่ ท่ามกลางฝูงชนเป็นผู้หญิงที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ดูเหมือนเธอจะสู้ทุกอย่าง เธอไม่กินอะไร แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอ ทันใดนั้นพื้นก็เริ่มสั่น พนักงานเสิร์ฟเหลือบมองกันและกัน พวกเขาย้อนกลับอย่างเงียบๆ จานนั้น ผู้จัดการก็ไม่แปลกใจ เขาค่อยๆหยิบสมุดโน้ตเล็กๆออกมา บันทึกอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ยืนอยู่หน้าเครื่องจักร บอกเพียงบรรทัดในหนังทั้ง ชั้นถัดไป ทั้งคนและโต๊ะ ตกลงที่ชั้นล่าง โคมไฟแก้วเท่านั้น มันยังตกลงมาทางช่องเปิด สภาพบนชั้นนี้แย่กว่าโต๊ะอาหารก็เต็มไปด้วยฝุ่น ปฏิกิริยาแรกหลังจากตื่นของผู้หญิงคนนี้ คืออาการเช็ดแหวนในมือ ผู้หญิงมองขึ้นไปข้างบนตามโคมไฟ ทั้งหมดเป็นหลุม พิสูจน์นักทานกลุ่มนี้ กินที่หลายชั้นแล้ว ตกลงหลายครั้งแล้ว ทุกคนในเร็วๆนี้เห็นปกติ พนักงานบริการปัดฝุ่นให้ลูกค้าอย่างใจเย็น ยังไม่ได้นำอาหารมาสู่ บางคนทนไม่ไหว พวกเขาเริ่มกิน อาหารบนชั้นนี้ล้ำค่ายิ่งกว่า นกยูงละมั้ง แรด มีทุกรสชาติ ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ยอมกิน แต่บริกรยังเอาอาหารมาให้เธออีก คราวนี้เวลากินของจริงอื่นๆสั้นลง ยังไม่ได้กินมากเลย พวกเขาตกลงไปที่ชั้นถัดไป ผู้จัดการรีบพาบริกรไปที่ชั้นถัดไป แต่ยังไม่ได้เอาจานทื่อมอ ไดเมอร์สตกลงไปอีกครั้ง พนักงานบริการต้องเร่งขึ้น แต่เพิ่งมาถึง พื้นประหลาดเริ่มสั่น ผู้จัดการสามารถคาดเดาได้ คนพวกนี้กำลังจะตกลงไป ดังนั้นเขาพาพนักงานลงไปข้างล่าง เตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้า แค่รอให้ไดเนอร์ก็เลื่อนลง แต่ชั้นบนเพราะไม่มีพนักงานวางจานทื่อมอ บรรยากาศระหว่างไดเนอร์กอมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อาหารอร่อยจำนวนจำกัด ไดเนอร์ก็ไม่สนใจมารยาทบนโต๊ะอาหาร พวกเขาเริ่มหยิบอาหารด้วยมือ มีคนเริ่มหยิบอาหารจากจานคนอื่น ตอนนั้นผู้หญิงไม่ยอมกินข้าวกล่อง ก็มีการเปลี่ยนด้วย มีน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอ เธอเริ่มกิน รอยยิ้มของเธอกลายเป็นด้า เธอเริ่มที่จะเข้าร่วมกับคนอื่นๆ แม้ว่าคนกลุ่มนี้ตกนัดครั้งไม่ถ้วน แต่ยังไม่ออกจากโต๊ะอาหาร ที่ชั้นล่าง ผู้จัดการยังคงมองขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น คนกลุ่มนี้ยังคงล้มลงมา เพียงเวลานี้ พวกเขายังมีโอกาสที่จะหยุดเพิ่มเติม เพราะปัญหามีมากเกินไป คือหมอกฉันรับไม่ได้ ตอนนี้มุมปากของผู้จัดการปรากฏรอยยิ้มประหลาดขึ้น สายตาของเขาดูเหมือนจะสามารถเจาะหน้าจอ
In the end, he still chose to tell the truth.
เหมือนการพูดว่า คนต่อไปที่จะตก มันคือคุณ นี่คือหนังสั้นปี สองพันแปด ชื่อ ชั้นถัดไป ส่วนที่เรียกว่าก่อนหนังเรื่อง เอ ไอ โอ เพียง สิบเอ็ดนาฬิกานาทีสั้นๆ เต็มคำเสียดสี มันโจมตีอะไร ไม่มีคำใดอธิบาย ดังนั้นพูดว่า อย่ากินมากเกินไป มิฉะนั้นพื้นจะไม่รองรับน้ำหนักตัวของคุณได้ ฉันยอมรับว่าฉันอ้วนมาก แต่หุบปากไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอของอร่อย ฉันจะกินเยอะขึ้น